สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวทองเนาะครับเนาะผสมไว้แล้วครับผม ที่เขา3 เดือนนี่เนาะครับเนาะ เบิ่งใบเบิ่งหลอดน้ำกันก่อน มีใบมีหลอดให้เด้อครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะลูกตัวที่สองที่สมไว้นี่ครับ ผ่านการมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งลูกตัวที่สองที่สมไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับเนี่ยครับ มื้อนี้ก็วันที่5เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2565ครับผม นี่ครับ เบิ่งพ่อพันธุ์คนเพิ่นก้อนมันครับ เบิ่งลำโตเพิ่นแล้วคอเขา บือกิมิดำคอเขาดำใบหูดำ นี่เนาะครับเนาะ ใบผสมเพิ่น วันที่11วันที่ผสมวันที่11เดือน วันที่10เดือน11เนาะครับเนาะ นี่ครับย่าง3 เดือนเนาะครับเนาะ ครบวันที่11นี่ก็3 เดือนพอดีครับ ซื้อพ่อพันธุ์เพิ่นเนาะครับเนาะฮิวโก้ท่านโอ้006มงคลฟาร์ม นี่เนาะครับเนาะพ่อพันธุ์เพิ่น แวบพุ่นนะครับ แม่นี่นะครับเด้อที่สมไว้ให้เนาะครับเนาะ ความสูงแม่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ100ไป850เนาะครับเนาะ145บวกมีแน่นอนครับผม นั่นครับจีมีเพิ่น ผัวหางเลิกหางลามดีนะครับเด้องัวแม่นี่ เป็นตะเบิงครับผมหางเลิกหางลามดีเนาะครับเนาะ เป็นตะเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ ผ่านการมีลูกมาตัวเดียวเองครับ คุณนะครับเงาหางเพิ่น จีมีเพิ่น แต่นอกเพิ่นนี่วันงัวผูเนาะครับเนาะ พูดนะครับ เอา ว่าจะเยาก็ลืมเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ เปิดไว้66,000นะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ผู้ใดล่ะส่ง FC ก็เสีย สงสัยเนาะครับ FC ติดตามไหม ฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าเด้อครับเด้อ ในด้านจัดส่งกับฮั้วเฉ่าเย่า รับจัดส่งให้ฟรีนะครับในราคาที่เปิดไว้นะครับเด้อ ก็ดีตรงนี้เนาะครับเนาะ ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าก็มีโอกาส ดีๆหลายแนวนะครับ หนึ่งในงัวสีราคาสีถึกๆเนาะครับเนาะ ในราคา ก็เปิดไว้เบาๆคือเก่าแหละครับผม ดูนะครับคอเข้าเพิ่นดำเป็นดำ พูดนะครับ เบิ่งคลิปใบหูเพิ่นเลยครับ ดำดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เบือดำคอเขาดำ แข้งขาเขาใหญ่เป็นใหญ่นะครับเด้อ อันนี้นะครับแม่นี่นะครับเด้อ ฮั้วเฉ่าเย่าฟ้าวครับผม รีบด่วนเนาะครับเนาะขาทกขาถอนรับประกันให้ครับผม หางมกหางดอกรับประกันเนาะครับเนาะขาทกขาถอน แต่ว่าท้องยังไม่ได้เช็คนะครับเด้อแต่ผ่านรอบมาด้วยดีเนาะครับเนาะ ย่างเข้าเดือนที่3นี่แหละครับผม ความสูงก็ตามที่ฮั้วเฉ่าเย่ารายงานนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้เนาะครับเนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเด้อ ฟ้าวครับผมขาทกขาถอนรับประกัน ในการจัดส่งก็คือเก่าครับฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่านะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ